สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยเร่งงานชิ้นนี้อยู่นะคะ เพราะว่าพี่อ้อยสั่งไหมใหม่มาเนาะ ก็จะไปทำไหมตัวใหม่นะคะ ตัวนี้ยังค้างไม้อยู่เนาะ ค้างไม้อยู่พี่อ้อยก็ยังทำอ่าตัวอื่นไม่ได้นะคะ ต้องเร่งให้เสร็จนะคะ ยังมีไหมอ่าสีนี้เนาะที่จะต้องทำต่ออีกสองก้อนใหญ่ๆเลยนะ ตอนนี้ก็เลยต้องเร่งเร่งอันนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้แกะแกะออกจาก หลักเนาะ ตอนนี้ยัง จะหมดจะหมดสองก้อนนี้แล้วก็เดี๋ยวต่ออีกสองก้อนใหญ่ๆนะคะ ถึงจะเสร็จนะคะ ก็ ตอนนี้ก็จะไม่ค่อยได้คุยอะไรกับใครเท่าไหร่นะคะ เร่งงานอยู่เนาะ อืม อยากให้เสร็จเร็วๆ อยากเอาตัวใหม่ลงนะคะ เพราะว่าตัวใหม่สีสวย แล้วก็ตัวใหม่เขานุ่มนะคะ เพราะว่าเป็นไหมขนแกะเนาะ อ่า เดี๋ยวพี่อ้อยจะลงคลิปไหมตัวใหม่ให้ดูนะคะ ตัวนี้พี่อ้อยก็ ก็ให้ดูงานที่พี่อ้อยนั่งทำนะคะ แล้วก็นั่งฟังเพลงไปด้วยนะคะ แล้วก็มีขนม มีน้ำนะคะ มีโน้ตบุ๊กตัวใหญ่นะคะ <laughs> สัพเพเหระหน้าหน้าโต๊ะทำงานพี่อ้อยนะคะ มีมือถืออีก สามสี่เครื่องนะคะ ลุ้นงานกันค่ะ ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่เนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ